สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำมาพูดตอกย้ำถึงเรื่องร่างกายของเรานะคะ ร่างกายของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นอย่างมากมายจริงๆ ด้วยการฝึกโยคะค่ะ ด้วยความที่ว่านำเป็นสายการฝึกโยคะนำฝึกโยคะเนี่ยทุกๆเช้าประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะนำฝึกสายแอชชังกานะคะ ตอนนี้นำขึ้นถึง secondary series แล้ว secondary series คือซีรีส์ที่ต่อจาก primary คือเขาจะเป็นท่าต่อเนื่องเราสามารถไป search หาได้นะคะในรายละเอียด คราวนี้ไม่ว่าเราจะฝึกอะไรก็แล้วแต่นะคะ โยคะสำหรับนำนะคะ เป็นการตอกย้ำว่าเขาทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็มีกล้ามเนื้อที่เป็นสัดเป็นส่วนตามที่มนุษย์เนี่ยควรจะมีและควรจะเป็นจริงๆนะคะ แล้วก็โยคะเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ใครที่เคยคิดว่า โยคะเป็นเรื่องน่าเบื่อหรือว่าฝึกแล้วต้องเนิบๆช้าๆทำอะไรช้ากว่าจะเปลี่ยนท่าได้นะคะ ลองลองเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนสไตล์การฝึกโยคะดู เพราะว่าโยคะจริงๆแล้วเราเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเขาจะมีหลาย หลายสไตล์ที่เราชอบ มีทั้งหยินโยคะ เห็นไหมเราจะเคยได้ยินเนาะ หัตถโยคะ หัตถโยคะจะเป็นท่าที่เป็นหนึ่งท่า หนึ่งท่า หนึ่งท่า ต่อไปเรื่อยๆ ทำเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆ หยินโยคะก็คือจะเป็นการยืดคลาย ยืด ยืด คืออยู่แบบนั้นท่าละห้านาที ถ้าเราชอบไปแบบนั้น แล้วสายแอชชังกาที่นำที่นำฝึกนะคะ เป็นสายที่ มันจะใช้พลังในตัว โยคะจะเป็นเรื่องไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ลองมาศึกษาดูค่ะ จริงๆแล้วมีหลากหลายมากเลยในในศาสตร์แห่งโยคะนะคะ มีหลายรูปแบบให้เราเลือกฝึก ลองเปิดใจในการฝึกดู นำอยากชวนให้มาฝึกโยคะ เพราะว่าเพราะว่ามันทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงจริงๆ ตั้งแต่ระบบภายในออกมาเลยนะคะ ระบบภายในก็คือ ภายในร่างกายระบบการทำงานทุกสิ่งอย่างเนี่ยกลับมาเข้าสู่สมดุล ทั้งระบบการขับถ่ายหลอดเลือดต่างๆ ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบทุกระบบฮอร์โมนทุกอย่างถูกปรับหมด อย่างที่นำเคยทำคลิปไปถึงโยคะและจักระ จักระคือต่อมฮอร์โมนที่เป็นต่อมไร้ท่อ ไม่สามารถควบคุมการทำงานของต่อมพวกนี้ได้นะคะ แต่ศาสตร์แห่งโยคะคือ ควบคุมไม่ได้ก็จริง แต่เราฝึกเราพัฒนาร่างกาย เราออกกำลังกายเพื่อให้เขาทำงานได้เป็นปกติหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถควบคุมการทำงานได้ เช่นไม่สามารถสั่งให้หัวใจบอกว่าหยุดเต้นซิ หรือเต้นแบบนั้นซิ ไม่สามารถสั่งให้ร่างกายระบบแบบเนี้ยเลิกทำงานได้ กระเพาะอาหารไม่ต้องย่อยอาหารละกัน สามวันอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะได้ไม่อ้วน เราสั่งแบบนี้ไม่ได้เพราะเขาคือระบบอัตโนมัติ สั่งไม่ได้ แต่ในศาสตร์แห่งโยคะคือควบคุมการทำงานให้อยู่ในความเป็นปกติได้ หายหัวใจ สูบฉีดเลือดให้เป็นปกติ ความดันปกติซิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หายใจให้ปกติซิ หายใจยาวๆให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือการได้ นี่คือสิ่งที่นำได้จากการฝึกโยคะ นำมาชวนทุกคนค่ะเลือกฝึกโยคะในรูปแบบที่เป็นเราที่เราชอบก่อนอื่นเราจะเลือกได้เนี่ยเราก็ต้องมีตัวเลือกมีช้อยส์ให้เรานะคะทำตัวเป็นคนที่เปิดกว้างในเรื่องต่างๆในโลกแห่งแห่งการออกกำลังกายเปิดกว้างทุกสิ่งอย่าง นำจริงๆนำไม่ได้เริ่มมาจากโยคะนำมาจากการวิ่งการเต้นแอโรบิกลองเต้นลองทำนู่นนี่นี่นั่นมาหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบคือฉันไม่ชอบการเต้นสวิงสวายวีดวาดฉันไม่ชอบวิ่งเร็วๆฉันอาจจะแค่ชอบเดินรอบสวนลุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะแล้วลองฝึกโยคะดูนำเคยเข้าคลาสยินเคยเข้าคลาสหัตถะลองค่ะลองให้เรารู้ให้ใจเราอะรู้ทุกอย่างว่าเราชอบแบบไหนเราจะได้มีความสุขกับการทำแบบนั้นพอดีนำมาจบที่การชอบแอชเชงกาเพราะว่าเขาเป็นการฝึกแล้วมันได้พลังมาจริงๆนำไม่ได้เริ่มจากการที่บอกว่าได้พลังจากแอชเชงกานะคะนำเริ่มจากคุณครูของนำหลายๆท่านเนี่ยเขาจะมาจากอาการป่วย มากๆในระบบภายในร่างกายป่วยหลายท่านเนี่ยป่วยด้วยปอดด้วยตับเป็นโรคต่างๆในร่างกายทั้งนั้นเลยกรดไหลย้อนโรคต่างๆในร่างกายแต่แต่ละท่านก็คือจะบอกว่าหลังจากที่ได้เริ่มฝึกทำในแบบที่เราทำได้เช่นฉันก้าวไม่ไหวฉันก็กระดึบกระดึบกระดึบขาเอาอย่างเงี้ยนะคะฉันยกขาไม่ไหวฉันก็ไปทีละนิดละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำในแบบที่เราทำได้และทำไปทุกๆวันโยคะคือความสม่ำเสมอคือการทำให้ต่อเนื่องในทุกๆวันทำไปทุกๆวันแล้วแต่ละท่านแต่ละคุณครูของนำเนี่ยคือหายป่วยจาก การฝึกโยคะแบบแอชแองกาทำให้นำยิ่งทึ่งใหญ่เลยว่าเฮ้ยแอชแองกามันคือเหมือนเป็นการฝึกหนักๆนะเป็นการฝึกแล้วเหนื่อยมากเลยอะแต่ทำไมมันทำให้คนที่เป็นความดันเป็นโรคหัวใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไมฝึกได้อะทำไม ขณะที่คนภายนอกมองว่า เหมือนยากมากเลยเหนื่อยมากเลยแต่ทำไมคนเป็นโรคเหล่านี้ฝึกได้ฝึกได้เท่าที่ตัวเองมีความสามารถในการฝึกนะคะอย่างในทุกๆคลิปเนี่ยนำจะพูดเสมอเลยว่าเรามีความสามารถในการฝึกแค่ไหนนะคะของวันนั้นๆของแต่ละวันเลยนะคะเพราะร่างกายเราไม่เหมือนกันเราก็ทำไปแค่นั้นตามที่ร่างกายเราได้นี่แหละค่ะไปเรื่อยๆสม่ำเสมอโยคะคือความสม่ำเสมอคือการทำเรื่อยๆปฏิบัติเรื่อยๆเหมือนที่เราทานอาหาร เราไม่สามารถทานวันเดียวมื้อเดียวแล้วจบไม่ต้องกินทั้งชีวิตได้ถูกไหมคะเราก็คือเราก็ทานทานทุกวันทานแบ่งเป็นมื้อแบ่งทานนะคะเหมือนกันโยคะก็ไม่ต้องทำให้หนักในแต่ละวันไม่ต้องหนักเอาเท่าที่ร่างกายเราทำแล้วไหวเอาเท่าที่ไหวที่พอที่มีความรู้สึกว่าเออ happy ฉันฉันพอใจแค่นี้ฉันไม่เจ็บฉันไม่ตึงฉัน happy กับท่านี้วันนี้ทำแค่นั้นค่ะพอแล้วพรุ่งนี้ทำใหม่อันนี้น้ำพูดเป็นประจำเลยนะคะว่าทำแค่นี้แล้วพรุ่งนี้ทำใหม่พรุ่งนี้ทำใหม่พรุ่งนี้ทำใหม่นะคะอันนี้แหละค่ะเป็น สูตรสำเร็จแห่งการฝึกโยคะเลยนะคะนำชวนทุกคนสม่ำเสมอมากว่าฝึกเถอะมันช่วยให้ร่างกายเราเนี่ยพัฒนาขึ้นเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะดีมากๆในทุกๆเรื่องทั้งระบบภายในและภายนอกทุกๆคนที่ฝึกโยคะกันนะคะจะพูดเสมอเลยว่า เขาเปลี่ยนแปลงร่างกายเขาเปลี่ยนแปลงไปมากเลย บางคนฝึกกันมาห้าปีแล้วสามปีแล้วสองปีแล้วหรือเพิ่งฝึกเริ่มที่เดือนที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนก็จะ มีคำตอบมีผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันคนที่เริ่มฝึกก็จะบอกว่าหูตึงมากมันเจ็บไปหมดมันยืดมันนู่นนี่นี่นั่นนะคะแต่ หลังจากฝึกเสร็จพอหมดช่วงฝึกไปได้นอนพักผ่อนไปหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นอาการจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วในระยะยาวคือร่างกายมันจะค่อยๆพัฒนาเขาจะค่อยๆยืดได้เขาจะค่อยๆมีกล้ามเนื้อแขนก็จะใหญ่ขึ้นด้านข้างลำตัวก็จะยืดได้นะคะแล้วการยืดอย่างเช่นนำยกตัวอย่างการยืดได้ของข้างลำตัวมันก็คือทำให้เจ้า core muscle เจ้าแกนกลางของเราแข็งแรงแกนกลางของเราแข็งแรงเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ตัวเราก็จะยืดตั้งตรงถูกไหมคะเราก็จะไม่ปวดหลังล่างเราจะไม่ปวดหลังเราจะไม่เป็นคนที่ไหล่งอหลังคุ้มตอนที่เราอายุมากๆแบบนี้ค่ะนี่คือแกนกลางของเราแข็งแรงแล้วการแกนแกนกลางแข็งแรงแบบนี้ก็มาจากการที่ฝึกการออกกำลังกายในทุกๆวันการใช้กล้ามเนื้อเพื่อ confirm กับร่างกายว่าฉันใช้เธอนะฉันใช้เธอเรื่อยๆบ่อยๆฉันใช้ทุกวันเลยเห็นไหมวันนี้ฉันยืดแขนวันนี้ฉันยกแขนยืดตัววันนี้บิดตัวแบบนี้ค่ะเป็นการคุยกับร่างโยคะเป็นการคุยกับร่างกายในทุกๆวันว่าฉันใช้เธอนะแล้วฉันก็รักเธอด้วยฉันฝึกแบบ ฉันฝึกแบบ ไม่ไหวพอไม่ไหวจบไหวพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้เอาใหม่แล้วก็พรุ่งนี้เอาใหม่ฝึกแบบนี้นะคะกับร่างกายทำทุกอย่างค่ะค่อยๆฝึกนะคะนำพูดทุกคลิปนำก็จะบอกว่าให้ทุกคนมาฝึกโยคะเถอะเพราะโยคะคือเรื่องที่ดีจริงๆนะคะร่างกายของเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะทั้งระบบภายในระบบภายนอกเส้นเอ็นต่างๆกล้ามเนื้อทุกส่วนนะคะยืดหยุ่นมีกล้ามเนื้อสามารถใช้งานร่างกายได้ตาม ความสมดุลตามธรรมชาติตามพื้นฐานที่เราจะต้องทำแบบนี้กับร่างกายเราได้นะคะลองเปิดใจมาฝึกโยคะกันนะคะมาฝึกโยคะกันให้เป็นประจำสม่ำเสมอค่ะแล้วเราจะร่างกายแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันค่ะ